ไก่ปีกหัก ชายคนหนึ่งเห็นไก่ของเพื่อนบ้านที่เลี้ยงไว้ได้หลุดออกมา ก็บังเกิดความมีน้ำใจ หวังจะช่วยจับไก่ตัวนั้นคืนแก่เพื่อนบ้าน แต่เกิดพลาดพลั้งประการใดไม่ทราบ ทำให้ไก่ตัวนั้นได้รับบาดเจ็บจนปีกหักไปข้างหนึ่ง ชายผู้นั้นลนลาน ไม่รู้จะทำประการใด เลยตัดสินใจเชือดไก่ตัวนั้นเสีย แล้วนำเข้าครัวไปทำอาหาร หวังปิดบังการกระทำของตน ตกเย็นวันนั้น เจ้าของไก่ก็มาพบชายผู้นี้ แล้วถามเขาว่าเห็นไก่ของตนหรือไม่ ชายหนุ่มก็ตอบไปว่าไม่เห็น แต่ด้วยใจที่รู้สึกผิด จึงเชื้อเชิญเจ้าของไก่ให้เข้ามากินข้าวเย็นด้วยกัน เมื่อถึงหน้าประตูบ้าน เจ้าของไก่ถามเขาว่า ท่านไปเก็บผักในสวนมาใช่หรือไม่ ชายหนุ่มจึงตอบกลับว่า ใช่ ท่านรู้ได้อย่างไร เจ้าของไก่ตอบว่า เพราะรองเท้าของท่านเปื้อนโคลนอย่างไรเล่า เมื่อชายผู้นั้นจะเปิดประตูบ้าน เจ้าของไก่ก็ถามต่อว่า ท่านเก็บต้นตะไคร้มาใช่หรือไม่ ชายหนุ่มก็แปลกใจ ตอบกลับไปอีกครั้งว่า ใช่ ท่านล่วงรู้ได้อย่างไร เจ้าของไก่ก็ตอบว่า เพราะเห็นฝ่ามือของท่านมีรอยแผลถูกบาด ขณะเดินไปที่โต๊ะอาหาร เจ้าของไก่ถามต่อว่า ท่านชอบทานอาหารรสจัดใช่หรือไม่ ชายหนุ่มตอบกลับว่า ใช่ แล้วท่านรู้ได้อย่างไร เจ้าของไก่จึงตอบว่า ก็ท่านดื่มน้ำเสียเกือบหมดเหยือกนั่นแล้ว ทุกคำถามข้างต้น ชายหนุ่มได้แต่ยอมรับ เพราะมันเป็นจริงตามที่เขากล่าวมาทั้งสิ้น จนเมื่อเจ้าของไก่จะนั่งลงที่เก้าอี้ ก็เอ่ยถามชายหนุ่มขึ้นมาอีกคำถามว่า กับข้าวของท่านวันนี้ คือต้มยำไก่ใช่หรือไม่ ชายผู้นั้นนึกสะดุ้งขึ้นมา แต่ก็กั้นใจถามกลับไปว่า เรื่องขนาดนี้ ท่านก็รู้ได้อย่างไรเล่า เจ้าของไก่ทำหน้านิ่ง ก่อนจะตอบว่า นี่ไง นี่เป็นขนไก่ของข้าพเจ้า มันปลิวตกจากตัวของท่านเมื่อสักครู่ ชายหนุ่มรู้ว่า ไม่สามารถปกปิดเจ้าของไก่ได้อีกต่อไปแล้ว จึงสารภาพความจริงแก่เขาตามตรง เจ้าของไก่ได้ฟัง จึงกล่าวแก่ชายหนุ่มไปว่า แต่หนแรกนั้น ท่านทำผิดพลาดไป จนไก่ของข้าพเจ้าบาดเจ็บ แต่ก็เพราะเจตนาที่ดีเป็นเหตุ หากท่านนำไก่ตัวนี้มามอบคืนแก่ข้าพเจ้า ข้าพเจ้าจักไม่เอาโทษใดๆแก่ท่าน มาบัดนี้ ท่านมิได้กระทำเช่นนั้น ท่านเชือดไก่ของข้าพเจ้า นำร่างของมันไปทำอาหารเพื่อปกปิดความผิด ดังนั้น ข้าพเจ้าจึงต้องเอาความแก่ท่าน ชายหนุ่มได้ฟังดังนั้นก็สำนึกผิด จึงยอมให้ชายเจ้าของไก่ปรับเป็นเงินทอง เพื่อชดใช้ค่าเสียหายไปตามสมควร เหตุดังนี้จึงได้เลิกแล้วต่อกัน และทั้งสอง ก็กลับมาเป็นเพื่อนบ้านที่ดีต่อกันดังเดิม ขอขอบคุณเรื่องสั้นดีๆ จากผู้เขียนนามปากกา ตะเกียงส่องแสง และภาพประกอบเพิ่มเติมจากเว็บไซต์ Google นะคะ ถ้าชอบเนื้อหาในคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ